ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
ด่วนปิดถาวรตาเมือนธมแม่ทัพภาคที่สองสั่งด่วนหลังเขมรลอบกัดทำทหารไทยเหยียบบึ้มค้าขาดอีกครั้งที่ตาเมือนธมตอกหน้าฮุนเซนและมาลีออกมาดิ้นไทยได้เวลาเอาคืนจากกรณีล่าสุดค่ะช่วงเช้าวันนี้ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีการรายงานกัมพูชาลอบกัดทำทหารไทยเหยียบกับบึ้มอีกครั้งโดยเพจกองทัพบกทันกระแสได้มีการรายงานว่าลอบกัดไม่เคยไว้ใจได้เลยทหารไทยเหยียบกับระเบิดอีกครั้งเวลา เก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมรอรายละเอียดเพิ่มเติมจากนั้นค่ะเวลาประมาณ สิบนาฬิกาแปดนาทีก็ได้มีการโพสต์อีกครั้งว่าทหารไทยทำหน้าที่อย่างเต็มที่ลาดตระเวนในพื้นที่พร้อมกับมีการย้ำว่าในพื้นที่ที่ใช้เป็นประจำพร้อมกับมีการทิ้งแฮชแท็กฮุนเซนอาชญากรสงครามพร้อมกับมีการแนบแบนเนอร์ค่ะที่มีข้อความระบุว่าทุกย่างก้าวของทหารที่ปกป้องแผ่นดินและอธิปไตยไทยไม่ควรถูกทำให้เหลือเพียงซากรองเท้าไว้แบบนี้ขอประนามขอว่าขอสาปให้กับผู้ที่คิดทำเรื่องร้ายแบบนี้ฮุนเซนฮุนมเนตอาชญากรสงครามด้านวาสนานานุ่วมผู้สื่อข่าวสายทหารค่ะก็ได้มีการออกมาโพสต์อัปเดตว่าทหารพรานเหยียบกับระเบิดขาขาดอีกหนึ่งขณะลาดตระเวนปราสาทตาเมือนธมซัดเขมรลอบกัดพันเอกฤชยาสุขสุวานนท์รองโฆษกกองทัพบกเปิดเผยว่าวันนี้ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ เก้านาฬิกาสิบนาทีกองทัพบกได้รับรายงานว่าหน่วยกองร้อยทหารพรานที่ สองหกหนึ่งศูนย์ ปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนในพื้นที่บริเวณปราสาทตาเมือนธมอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ได้เกิดเหตุระเบิดขึ้นส่งผลให้กำลังพลได้รับบาดเจ็บสูญเสียขาหนึ่งนายขณะนี้กำลังลำเลียงส่งโรงพยาบาลเพื่อรับการรักษาแล้วรายละเอียดอื่นๆจะรายงานให้ทราบต่อไปฮุนเซนอาชญากรสงคราม Truth for Thailand เขมรลอบกัดซึ่งจากข้อมูลค่ะที่เพจกองทัพบกทันกระแสได้มีการเน้นย้ำเปิดเผยข้อมูลชี้ชัดว่าพื้นที่ที่ทหารไทยเหยียบกับระเบิดล่าสุดนั้นเกิดขึ้นบนพื้นที่ที่มีการลาดตระเวนเป็นประจำและทหารไทยมีการใช้พื้นที่ดังกล่าวนั่นหมายความว่าทหารเขมรได้มีการลอบเข้ามาวางกับระเบิดเพิ่มเติมอย่างแน่นอนชี้ชัดเป้าประสงค์จงใจไตร่ตรองไว้ก่อนล่วงหน้า หมายมุ่งทำร้ายทหารไทย ซึ่งก็เป็นการตอกหน้าฮุนเซนและก็มาลีแบบเต็มๆ หลังจากที่มีการออกมาดิ้น หลังจากที่แม่ทัพภาคที่สองของไทยดำเนินการสั่งปิดปราสาทตาเมือนธม โดยมีการใส่ร้ายประเทศไทยว่าจงใจไต่ตรองรุกเขมรไว้ล่วงหน้า โดยเมื่อวานนี้ค่ะ เพจ Around the World ได้มีการโพสต์ว่าถึงกับหลอนกัมพูชาโวย แม่ทัพภาคที่สองไทย แสดงความเห็นยั่วยุโรฟ้องนานาชาติขอให้ช่วยกดดัน พร้อมกับมีการอ้างอิงข้อมูลค่ะจากสื่อเขมร แคมโบเดียเนส ที่มีการระบุว่ากระทรวงกลาโหมกัมพูชาเมื่อช่วงกลางดึกวันอาทิตย์ที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เผยแพร่ถ้อยแถลงประนามพลโทบุญสินพัดกลางแม่ทัพภาคที่สองที่ประกาศยึดปราสาทตาควายและปิดตายปราสาทตาเมือนธมโวยวายเป็นสัญญาณแห่งการยั่วยุอย่างโจ่งแจ้งและเป็นความพยายามรุกรานดินแดนกัมพูชาโดยไตร่ตรองไว้ล่วงหน้าคำประกาศนี้เป็นหลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้เกี่ยวกับการยั่วยุพยายามรุกรานดินแดนกัมพูชาโดยจงใจและไตร่ตรองไว้ล่วงหน้า ซึ่งเป็นคำกล่าวของพลโทมาลีโสเจียตาโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาที่มีการระบุในถ้อยแถลงที่เผยแพร่เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม ถ้อยแถลงนี้ถูกเผยแพร่ออกมาไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่สื่อมวลชนไทยมีการรายงานว่าพลโทบุญสินมีแผนยึดปราสาทตาควายและปิดตายปราสาทตาเมือนธมอ้างว่าทหารไทยพยายามที่จะเข้าไปยังปราสาทตาควายสี่ครั้งแต่ล้มเหลว โสเจตากล่าวว่าความเห็นนี้ละเมิดข้อตกลงหยุดยิงในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า และบ่อนทำลายจิตวิญญาณของการประชุมนัดพิเศษคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาที่มาเลเซียในวันที่ เจ็ด สิงหาคม เธอเน้นย้ำว่าทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องไม่เคลื่อนไหวกำลังพลหรือลาดตระเวนเกินกว่าฐานที่มั่นของตนเอง และยังระบุว่ากัมพูชาคงไว้ซึ่งจุดยืนอันหนักแน่นต่อการคลี่คลายข้อพิพาทอย่างสันติและบังคับใช้ข้อตกลงหยุดยิงอย่างสมบูรณ์ มาลีโสเจตากล่าวพร้อมกับมีการเรียกร้องให้ไทยดำเนินการด้วยความจริงใจเพื่อยุติการเผชิญหน้าและฟื้นฟูความสัมพันธ์อันปกติเพื่อที่ประชาชนตามแนวชายแดนจะสามารถใช้ชีวิตอย่างสันติ ทางกระทรวงกลาโหมกัมพูชาค่ะยังมีการเรียกร้องประชาคมนานาชาติโดยเฉพาะประเทศต่างๆที่ช่วยเป็นคนกลางหยุดยิงให้กดดันไทยยึดถือในข้อตกลงหยุดความรุนแรงทั้งหมดและรื้อถอนรั้วลวดหนามที่อ้างว่าติดตั้งภายในดินแดนกัมพูชา โสเจตากล่าวว่าสถานการณ์ตามแนวชายแดนยังคงเป็นไปด้วยความสงบและเน้นถึงความจำเป็นที่จะเสริมสร้างเสถียรภาพในเรื่องดังกล่าวแทนที่จะดำเนินการต่างๆที่อาจจะเป็นบ่อนทำลายความพยายามสันติภาพนี่ไม่ใช่แค่เป็นสิ่งที่ประชาชนของเราต้องการแต่เป็นสิ่งที่ทั่วโลกต้องการเห็นเช่นกันซึ่งเห็นได้จากการที่ทั่วโลกให้การสนับสนุนหยุดยิงและผลลัพธ์ที่เป็นบวกจากที่ประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปโดยก่อนหน้านี้ค่ะพลโทบุญสินภาคกลางแม่ทัพภาคที่สองซึ่งก็เหลืออายุราชการเพียง ห้าสิบเอ็ด วันได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์ประเด็นปราสาทตาเมือนธมและปราสาทตาควาย โดยวาสนานานุ่วมได้มีการโพสต์รายงานว่าแม่ทัพภาคที่สองเล็งปิดตายปราสาทตาเมือนธมเผยตอนรบกันฝ่ายทหารกัมพูชาขนมาเป็นพันพยายามเข้าไปยึดให้ได้แต่ยังรักษาไว้ได้เล็งจะปิดตายหรือปิดบางช่วงไม่ให้ขึ้นแต่ต้องรอกรรมการพิจารณาอีกครั้งเผยอีกห้าสิบเอ็ดวันจะเกษียณแต่จะทำหน้าที่แม่ทัพให้ดีที่สุดพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองกล่าวถึงสถานการณ์ที่ปราสาทตาเมือนธมว่าตอนสู้รบกันนั้นฝ่ายทหารกัมพูชาพยายามเข้าไปยึดโดยใช้กำลังเป็นพันมาภายหลังเกิดการปะทะกันฝ่ายไทยเรารักษาปราสาทตาเมือนธมแล้วเราได้ปิดปราสาทและกำลังพิจารณาว่าจะปิดตายหรือจะปิดบางช่วงไม่ให้ขึ้นซึ่งต้องรอกรรมการพิจารณาเรื่องนี้อีกครั้งขณะที่ภาพรวมสถานการณ์กำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนไทยและกัมพูชาน้องๆกำลังใจดีคนที่บาดเจ็บพอหายเจ็บก็ขอกลับไปอยู่แนวหน้าอีกส่วนผมนั้นอายุราชการเหลือห้าสิบเอ็ดวันขอทำหน้าที่แม่ทัพให้ดีที่สุดหลังจากนั้นยังไม่ได้คิดและมั่นใจน้องๆอย่างไรก็ตามค่ะหลังจากที่ทหารไทยเหยียบกับบึ้มล่าสุดวันนี้ก็เกิดแรงเชียร์สนับสนุนแม่ทัพภาคที่สองจำนวนมากว่าไม่ต้องเล็งแล้วสั่งปิดถาวรปราสาทตาเมือนธมเลยทันทีเพื่อกอบกู้ศักดิ์ศรีทหารไทยคืนและอย่าให้ขาของทหารไทยเสียเปล่าได้เวลาเด็ดขาดเอาคืนเขมร
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
พื้นที่ที่บริเวณที่เราลาดตระเวนอยู่ประจำทุกวันนะครับ พอเวลากลางคืนเรากลับมา ตอนเช้าเราก็ต้องไปลาดตระเวนใหม่นะครับ อาจจะมาดักไว้เมื่อคืนนี้ก็ได้นะครับเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเขมรแอบขึ้นมาดักใหม่ครับ ในมุมมองของนักรบเก่านะครับสำหรับนิสัยของเขมรแล้ว ต้องตาต่อตาฟันต่อฟันไม่รบไม่จบครับ ถ้ารบต้องรบอย่างเด็ดขาดไม่ใช่ว่าตีงูให้หลังหักเหมือนที่เจรจากันมานะครับ ต้องเด็ดขาดครับผม
ทหารพรานเดือดแล้วยันชัดเขมรลอบวางบึ้มเมื่อคืนลั่นต้องเกลือจิ้มเกลือรบให้จบสางแค้นหนุนปิดตายตาเมือนธมยึดคืนตาควายจับตาเปิดศึกรอบสองกองทัพประกาศใช้สิทธิ์ป้องกันตนเองโดยเหตุการณ์ล่าสุดวันนี้ค่ะ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการรายงานทหารพรานเหยียบกับระเบิดขาขาดอีกหนึ่งนายขณะลาดตระเวนปราสาทตาเมือนธมโดยกองทัพบกได้มีการรายงานว่าหน่วยกองร้อยทหารพรานที่ สองหก หนึ่งศูนย์ ปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนในพื้นที่บริเวณปราสาทตาเมือนธม อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ได้เกิดเหตุระเบิดขึ้นส่งผลให้กำลังพลได้รับบาดเจ็บสูญเสียขาหนึ่งนาย ทราบชื่อต่อมาค่ะคือสิบเอกธีรพลเทียสันทีกำลังพลหน่วยกองร้อยทหารพรานที่ สองหกหนึ่งศูนย์ เหยียบกับระเบิดค่ะใกล้กับฐานจุ๊บตาโมกปราสาทตาเมือนธมโดยกองทัพก็มีการเน้นย้ำว่าบริเวณที่เกิดเหตุดังกล่าวค่ะอยู่ในเขตแดนไทยเป็นเส้นทางที่ใช้ลาดตระเวนประจำและกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บมีสาเหตุมาจากการเหยียบกับระเบิดในบริเวณพื้นที่ดังกล่าวชี้ชัดว่าเขมรได้ลอบกัดและก็ละเมิดข้อตกลงการหยุดยิงล่าสุดค่ะวาสนานานุ่วมผู้สื่อข่าวสายทหารค่ะได้มีการออกมาโพสต์กองทัพบกมีความเคลื่อนไหวว่ากองทัพบกส่งสัญญาณเอาคืนโฆษกกองทัพบกซัดเขมรลอบทำร้ายฝ่ายไทยด้วยทุ่นระเบิดอาวุธซ่อนเร้นซ่อนรูปแม้อยู่ในช่วงหยุดยิงย้ำต้องไม่มีการใช้อาวุธต่อกันในทุกรูปแบบชี้สาเหตุที่เขมรไม่ยอมคุยเรื่องทุ่นระเบิดตอนถก จี บี ซี ที่มาเลเซียชี้ที่ผ่านมากองทัพบกยึดมั่นสันติวิธีมาโดยตลอดและไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อนแต่หากสถานการณ์บีบบังคับก็อาจจำเป็นจะต้องใช้สิทธิ์ในการปกป้องตนเองภายใต้หลักกฎหมายระหว่างประเทศในการคลี่คลายสถานการณ์ที่ทำให้ฝ่ายไทยต้องสูญเสียกำลังพลอย่างต่อเนื่องจากการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงและการลุกล้ำอธิปไตยของทหารกัมพูชาหลังทหารพรานเหยียบกับระเบิดขณะลาดตระเวนทิศตะวันตกปราสาทตาเมือนธมพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกกล่าวว่าวันนี้ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ เก้านาฬิกาสิบนาที สิบเอกธีรพลสังกัดกองร้อยทหารพรานที่ สองหกหนึ่งศูนย์ พร้อมกำลังพลรวม เจ็ด นาย ปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนตามแนวชายแดนไทยบนเส้นทางประจำห่างจากปราสาทตาเมือนธมจังหวัดสุรินทร์ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรระหว่างปฏิบัติภารกิจสิบเอกธีรพลได้มีการเหยียบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลที่ฝ่ายกัมพูชาลอบวางเอาไว้ส่งผลให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสบริเวณข้อเท้าซ้ายปัจจุบันได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลพนมดงรักอาการพ้นขีดอันตรายแล้วเหตุการณ์นี้เป็นหลักฐานชัดเจนว่าฝ่ายกัมพูชาละเมิดข้อตกลงหยุดยิงและไม่เคารพต่อกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศโดยเฉพาะอนุสัญญาออตตาวาซึ่งห้ามใช้และวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคลทุกชนิดนับเป็นการลอบโจมตีที่มีเป้าหมายต่อกำลังพลฝ่ายไทยโดยตรงและเกิดขึ้นในเขตแดนไทยยิ่งไปกว่านั้นลักษณะเดียวกันนี้เคยเกิดขึ้นหลายครั้งในพื้นที่ชายแดนสะท้อนถึงเจตนาร้ายและพฤติกรรมต่อเนื่องของฝ่ายกัมพูชาในการคุกคามฝ่ายไทยและละเมิดบูรณภาพแห่งดินแดนไทยสวนทางกับข้อตกลงหยุดยิงระหว่างประเทศในการประชุม จี บี ซี ที่ผ่านมา จึงเป็นเครื่องยืนยันได้ว่าการใช้อาวุธโดยฝั่งกัมพูชายังคงมีอยู่ตลอดเวลาในช่วงที่มีข้อตกลงหยุดยิงพฤติกรรมและการกระทำลักษณะเช่นนี้ย่อมเป็นอุปสรรคต่อการดำเนินการในมาตรการหยุดยิงอย่างแน่นอนรวมถึงเป็นท่าทีที่ชัดเจนว่าฝ่ายกัมพูชาต้องการที่จะคุกคามฝ่ายไทยโดยการใช้อาวุธทางทหารในรูปแบบซ่อนเร้นไม่เปิดเผยทำให้เชื่อได้ว่ากัมพูชายังคงดำรงความมุ่งหมายที่จะทำร้ายฝ่ายไทยด้วยรูปแบบลอบทำร้ายอยู่เช่นนี้ตลอดเวลาถึงแม้ว่าณช่วงเวลานี้จะอยู่ในช่วงของการตกลงที่จะหยุดยิงซึ่งต้องไม่มีการใช้อาวุธต่อกันในทุกรูปแบบนอกจากนี้สิ่งที่เกิดขึ้นยังสอดรับกันอย่างเป็นระบบโดยเฉพาะจากการที่กัมพูชาไม่ยอมตอบรับข้อเสนอฝ่ายไทยในเรื่องของทุ่นระเบิดจากการประชุม จี บี ซี ในครั้งที่ผ่านมาจึงเชื่อว่าเรื่องทุ่นระเบิดนี้น่าจะมีการวางแผนใช้กันมาอย่างเป็นระบบเพื่อเจตนานำมาใช้คุกคามทำร้ายฝ่ายไทยที่ผ่านมากองทัพบกได้มีการยึดมั่นในแนวทางสันติวิธีมาโดยตลอดและไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อนแต่หากสถานการณ์บีบบังคับก็อาจจำเป็นต้องใช้สิทธิ์ในการป้องกันตนเองภายใต้หลักกฎหมายระหว่างประเทศในการคลี่คลายสถานการณ์ที่ทำให้ฝ่ายไทยต้องสูญเสียกำลังพลอย่างต่อเนื่องจากการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงและการลุกล้ำอธิปไตยของทหารกัมพูชาอย่างไรก็ตามล่าสุดค่ะฝากฝั่งของทหารพรานก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวรัวๆหลังจากที่รอบนี้ค่ะเป็นทหารพรานที่โดนเองเช่นอาสาสมัครทหารพรานนนนาวินอดีตทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยได้มีการออกมาโพสต์ว่าขาข้างนี้กูยอมพลีเพื่อแผ่นดินทหารไทยเหยียบกับระเบิดที่ปราสาทตาเมือนธมเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาด้านอดีตทหารพรานกรกฎเกตแก้วนักรบหลายสมรภูมิหน่วยกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ เก้าหนึ่งหนึ่ง ค่ายปักธงชัยได้มีการออกมาโพสต์เช่นกันว่าเขมรเอาอีกแล้วดักระเบิดสังหารบุคคลที่เขาห้ามสัญญาออตตาวาไม่มีความหมายสำหรับเขมรวันนี้ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทหารพรานกรม ยี่สิบหก กองร้อยทหารพราน สองหกหนึ่งศูนย์ ลาดตระเวนตามเขตแดนไทยพื้นที่ช่องจุ๊บตาโมกด้านขวาทางทิศตะวันตกของปราสาทตาเมือนธมได้เหยียบกับกับระเบิดสังหารบุคคล พี เอ็ม เอ็น สอง ที่เขมรแอบมาดักไว้ทำให้ได้รับบาดเจ็บในเมื่อเขมรไม่สนใจกติกาสากลทำไมเราจะต้องสนใจด้วยโจรต้องใช้โจรปราบใช้แผนเกลือจิ้มเกลือสิครับหรือจะปล่อยให้เขมรมันทำเราฝ่ายเดียวผู้มีอำนาจต้องสงสารทหารในพื้นที่ครับกับเขมรเราต้องใช้ตาต่อตาฟันต่อฟันจึงจะเอาเขมรอยู่ครับขอฝากผู้บังคับบัญชาทหารด้วยสำหรับเหตุการณ์ที่ทหารพรานค่ะเหยียบทุ่นระเบิดในวันนี้ ถือว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากหรือว่าแทบจะน้อยมากเพราะถือว่าทหารพรานค่ะเป็นผู้ที่มีความชำนาญในพื้นที่ที่สุดแล้วโดยในการเดินลาดตระเวนค่ะทหารพรานจะเป็นผู้นำส่วนทหารราบก็จะเป็นผู้เดินตามด้วยซ้ำโดยทหารพรานค่ะเคยบอกว่าเดินตามทหารพรานไม่โดนทุ่นระเบิดอย่างแน่นอนแต่หากเดินออกนอกเส้นทางที่ทหารพรานชี้แม้แต่เพียงเสี้ยววิก็อาจจะโดนได้ดังนั้นทีมข่าว The Critics ค่ะจึงได้มีการติดต่อสัมภาษณ์อดีตทหารพรานกรกฎเกตแก้วนักรบหลายสมรภูมิหน่วยกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ เก้าหนึ่งหนึ่ง ค่ายปักธงชัยเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งพบว่าท่านค่ะก็ได้มีการให้ข้อมูลเชิงลึกที่น่าสนใจรวมถึงมีการชี้ว่าเหตุการณ์นี้ทหารเขมรได้มีการลอบเข้ามาวางทุ่นระเบิดเมื่อคืนนั่นเองรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ
เป็นทหารพรานกองร้อยทหารพรานที่สองหกหนึ่งศูนย์กรมทหารพรานที่สองหกซึ่งดูแลรับผิดชอบพื้นที่บริเวณนั้นนะครับบริเวณด้านปาด้านตะวันตกของปราสาทตะเมือนธมนะครับปกติเขาก็ลาดตระเวนดูแลพื้นที่อยู่ประจำแล้วนะครับ ก็ไม่มีเขมรลุกเข้ามา แต่ว่าก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นนะครับจะเป็นการเข้ามาดักระเบิดใหม่ๆนะครับ
การเหยียบกับระเบิดเนี่ยมันเป็นไปได้แบบน้อยมากหรือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ทหารพรานจะไปเหยียบกับระเบิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ผ่านมาก็เป็นแบบนั้นแหละครับเพราะว่าเนื่องจากว่าทหารพรานเราจะต้องลาดตระเวนอยู่ทุกวันทุกวันในพื้นที่ประจำที่เราลาดตระเวนไปตามแนวชายแดนนะครับเขมรเขาก็ไม่กล้าขึ้นมานะครับในอดีตที่ผ่านมา ก็ น้อยมากจริงๆนะครับที่เราจะไปเจอระเบิดแบบนี้แต่ว่าเข้าใจว่าครั้งนี้นะครับพื้นที่ที่บริเวณที่เราลาดตระเวนอยู่ประจำทุกวันนะครับพอเวลากลางคืนเรากลับมา ตอนเช้าเราก็ต้องไปลาดตระเวนใหม่นะครับเข้าใจว่าเขมรนี่ขึ้นมาดักใหม่นะครับเป็นระเบิดใหม่อย่างแน่นอนครับ เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเขมรแอบขึ้นมาดักใหม่ครับซึ่งปกติเราก็ไปลาดตระเวนทุกวันนั่นแหละครับอาจจะมาดักไว้เมื่อคืนนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าลาดตระเวนเราเราลาดตระเวนทหารพรานเนี่ยเขาจะอยู่หน้าแนวจะไม่ค่อยมีข่าวเท่าไหร่เพราะว่าเขาจะไม่ค่อยได้อยู่ ในส่วนที่ผู้สื่อข่าวเข้าถึงและก็ลาดตระเวนอยู่ใน ตามแนวชายแดนตลอดทุกวันครับเขาไม่ได้อยู่เฉยๆครับเส้นเขตแดนเลยเขาจะวางจุดอยู่เป็นจุดๆแล้วมีฐานแต่ละวันต้องออกลาดตระเวนตามแนวเขตแดนของตัวเองรับผิดชอบไม่ให้เขมรมันลุกล้ำเข้ามานะครับซึ่งที่ผ่านมาไปลาดตระเวนก็ไม่เคยเจอนะครับไม่มีระเบิดเพราะว่า มันยังไม่มาวางนั่นเองนะครับ ก็เลยเข้าใจว่ามันคงจะมาวางในเวลากลางคืนพอตอนเช้าเราไปลาดตระเวนนะครับเมื่อเช้าก็เลยโดนครับ
อืม
เขมรละเมิดอยู่แล้วนะครับเขาไม่สนใจสัญญาออตตาวานะครับเพราะว่าระบงระเบิดเนี่ยฝั่งเขาเขาก็ไม่ยอมให้กู้ แล้วก็สังเกตดูผ่านๆมากี่กี่ครั้งแล้วครับเขาไม่ได้สนใจเรื่อง สัญญาออตตาวาเลยเขาก็ยังมาวางกับระเบิดทุ่นระเบิดตามจริงระเบิดแบบนี้ที่สัญญากันก็ต้องมีการทำลายไปแล้วซึ่งประเทศไทยเราก็ทำตามสัญญาออตตาวาเราก็ทำลายหมดนะครับเราไม่มีระเบิดสังหารบุคคลแต่เขมรยังใช้อยู่ครับ
อื จากเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะ ความคิดเห็นในมุมมองเป็นอดีตทหารพราน รู้สึกอย่างไรคิดเห็นอย่างไรบ้างกับเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้น
ก็รู้สึก ว่าเขมรเนี่ยมันไม่ได้รักษาไม่ได้รักษาสัญญาไม่ไม่สนใจกับการเจรจาหยุดยิงนะครับ ไม่ไม่ไม่สนใจเลยนะครับ ถ้าเป็นพี่ในความรู้สึกของทหารพรานนะครับเราควรจะใช้ระบบเกลือจิ้มเกลือนะครับคือเกลือจิ้มเกลือทหารพรานก็เข้าใจนะครับ เพราะว่าเขมรก็เหมือนโจรไม่มีสัจจะนะครับโจรต้องปราบโจรเท่านั้นก็อยากจะฝากถึงทั้งสองนะครับทั้งกองทัพทั้งรัฐบาลนะครับเราต้องมีมาตรการที่เด็ดขาดนะครับ เราจะใช้เป็นสุภาพบุรุษหรือว่าเป็นพระเอกไม่ได้นะครับสัญญาออตตาวาอะไรต่างๆเขมรมันไม่สนใจอยู่แล้วนะครับ เราจะต้องมีความเด็ดขาด ถ้าหากว่าเขาขืนทำแบบนี้เราจะต้องตอบโต้แบบรุนแรงเหมือนเขานะครับเพราะว่าถ้าเราจะไปคุยกันอย่างเดียวอย่างเดียวเขมรเขาไม่ได้สนใจอยู่แล้วเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ทำให้พวกเราสูญเสียนะครับ ก็อยากจะให้ทางกองทัพนี้เด็ดขาดไปเลยครับก็ถ้าต้องรบก็ต้องรบนะครับคุยกันไม่ได้ไม่รู้เรื่องแล้วครับผม ในมุมมองของนักรบเก่านะครับสำหรับนิสัยของเขมรแล้ว ต้องตาต่อตาฟันต่อฟันไม่รบไม่จบครับถ้ารบต้องรบอย่างเด็ดขาดไม่ใช่ว่าตีงูให้หลังหักเหมือนที่เจรจากันมานะครับต้องเด็ดขาดครับผม